สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่จะมาแนะนำไม้อวบน้ำอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่า Aeonium haworthii นะคะ ลักษณะใบของเขานะคะ ก็จะเป็นสีเขียว สีเหลืองอ่อนๆ แล้วก็ขอบใบเป็นสีชมพู ลักษณะดอกจะเหมือนกับกุหลาบเลยนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเรียกกันว่าต้นกุหลาบหินเนาะ อะไรประมาณนี้นะคะ เป็น succulent อีกต้นหนึ่งที่สวยมากแล้วก็เลี้ยงง่ายมากนะคะ ครั้งแรกเลยเนี่ยพี่ตัดมา ตัดมาแค่นี้เองนะคะเนี่ย ตัดมาแค่กิ่งเดียว กิ่งเดียวอย่างเงี้ย แล้วจากนั้นก็เอามาปักชำ เขาก็โตแบบนี้เลย ต้นนี้อายุประมาณหนึ่งปีได้แล้วนะคะ นี่แบบนี้ จากการที่ปลูกมาแล้วก็สังเกตนะคะ เขาจะไม่ชอบแดดจัดนะ ชอบแดดรำไรนะคะ ถ้าเกิดเจอจัดๆเนี่ย ขอบใบที่เป็นสีชมพูเนี่ย มันจะไม่เป็นสีชมพู มันจะเป็นสีเขียวนะคะ เท่าที่สังเกตนะ แล้วก็ขยายพันธุ์ง่ายมาก ขย- ขยายพันธุ์ง่ายมากเลยนะคะ ก็เนี่ยแค่ตัดกิ่งเนี่ยค่ะ ตัดกิ่งไปปักชำได้เลย แยกหน่ออะไรประมาณนี้นะคะ เป็น succulent ที่เลี้ยงง่าย ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะ แล้วก็ดินก็เป็นดินโปร่งทั่วไปนะคะ นี่อันนี้ก็พี่ปลูกไว้ในค่อนข้างตรงริมหน้าต่างที่เขาจะโดนแดดไม่จัดนะคะ นี่สวยมากนะคะ haworthia Aeonium ที่บ้านเราก็มีนะคะ ต้นก็ประมาณร้อยสองร้อยนะคะ ลองหาดูนะคะ ลองไปหาดูว่า เอ่อ ตรงไหนมี ซึ่งเขามีความสวยงามตรงลักษณะใบนะคะ นี่ แบบนี้ นี่นะคะ นี่ก็คือไม้อวบน้ำแนะนำอีกต้นหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่ชอบไม้อวบน้ำ สำหรับใครที่อยากจะหามาเลี้ยงนะคะ เพิ่มความสดชื่นสดใสให้กับบ้านของเรานะคะ ต้นนี้แนะนำเลย haworthia Aeonium Aeonium นะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ฝากคลิปสั้นๆไว้แค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ